กราบสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับดาวร้ายไบเกอร์ EP แรกก็จะเป็นการเดินทางของตั๊กเอง ด้วยรถมอเตอร์ไซค์เวฟ 110i คันเดิมเจ้าเก่า จากโคราชมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสระบุรี ด้วยระยะทาง 228 กิโล เพื่อไปทำการแสดงลิเกทีมงานศรรักเพชรวิเชียร และช่วงเที่ยงของวันนี้ก็รู้สึกว่าจะร้อนมากๆ แถมรถเนี่ยก็ดันเยอะเสียด้วย เราก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังเพื่อไปถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะครับ
กรุณารับเงิน สงกรานต์สุขสำราญเบิกบานใจนะคะ กรุณารับเงิน
ก็สำหรับเส้นทาง ที่เหลือก็เหลือประมาณ107 โล 107 โล ชั่วโมงครึ่ง ก็ ไป ลุยกัน
ก็เช่นเคย
เช่นเคยนะครับ ฝนตกครับ ก็ไม่เคยพลาดสักทริปนะฮะ <laughs> จะถือกลางโดงแล้วฝนแม่งตกเลย <laughs> คือ เนี่ยไม่ห่วงอะไรอ่ะอันเนี้ย ห่วงแต่ชุดอยู่เนี่ยแต่ผมอ่ะ เอาชุดใส่อันนี้มาแล้ว ไอ้ที่ผ้ากันฝนนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า แล้วก็มีกระเป๋า ก็โดนฝนครับ เจอทุกทริปเลยนะฝนด้วยนะฮะ วันนี้ก็แย่สิ โดนฝนไหมเรียบร้อยครับฝนตก นะครับ ตกแรงด้วย เปียกหมดเลย ก็ถือว่าวันนี้โชคไม่เข้าข้างสักเท่าไหร่นะครับขนาดเดือนเมษาผมก็ยังพบกับสายฝนระหว่างทาง แต่ก็ยังดีที่ฝนตกลงมาทำให้เราเนี่ยได้ชื่นฉ่ำบ้าง ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอจอดแวะปั๊มเพื่อเช็คสัมภาระแล้วก็หลบฝนไปในตัว แล้วก็มาเช็คดูซิว่าชุดลิเกของเราเนี่ยเปียกหรือเปล่า พอจัดของเสร็จสรรพก็ได้เวลาที่จะออกไปลุยฝนกันต่อแล้วครับ พอขับรถออกมาจากปั๊มเข้าสู่เขตอำเภอมวกเหล็กผมก็รู้สึกว่าสายฝนเนี่ยมันเริ่มจะเบาบางลงจนมาถึงเขตทับกวางก็ต้องพบกับความร้อนของไอแดด เลยทำให้ผมเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าถ้าร้อนๆแบบนี้ไปหาน้ำตกเล่นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นดีกว่า เขาสวย มาเที่ยวเฉยๆครับ
ข้างในไม่มีน้ำตก
อ๋อไม่มีน้ำตก เท่าไหร่ เสียค่าเข้า
ค่าเข้า 20 บาท
พี่เข้าไปไกลไหมครับ เข้าไปไกลไหม
อันนี้จะขึ้นน้ำตกเหรอคะ
อ๋อก็ว่าจะเดินเล่นเฉย
คือน้ำตกหนูไม่แน่ใจว่าเขาให้เข้าหรือยังเพราะว่า
อ๋อ
ต้นไม้เลย
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ได้แล้ว วัดอุทยาน
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
มากี่คน มาหนึ่งคนสองคนกับยายเหรอ ร้อนไหม วันนี้ได้ไปน้ำตกเขาไหมเนี่ย ไม่ได้ไปเลย น้ำตกเขาเปิดไหม
Dawn paints gold on the mountain,
ไม่รู้ หนูมานอนที่นี่หรือเปล่า ไม่ได้นอนมาเที่ยว
while rivers whisper truth flow down.
อ๋อไม่มีเต็นท์ แย่เลย ยายเรียกด้วย
Their songs entwine with the trees that stand, hidden time by nature's hand.
ไม่รู้อะไรครับ
Each echoing step
โอเค
on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of Solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune. Caught in the rhythm, the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
ไปกันต่ออีก10 กิโลครับผม วัดหนองจักสระบุรี ไปลุยไปกันต่อ ถึงแล้ว วัดหนองจัก โรงลิเกอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยพี่ครับโรงลิเกอยู่ฝั่งไหนอะพี่ แปลงนี้ได้ไหม อ๋อ ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ โอ้ร้านค้าเยอะเลย ถึงแล้วโรงลิเก ถึงตอนเวลา5 โมง 5 โมงเย็นหรือเปล่า นี่ครับ ศรรักเพชรวิเชียร สู้บอยและแอนซาว สวัสดีครับ
When star falls into the sky and summer was alive, going to the end of time, I can see the deadline. I swear perfectly, is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
ไม่ลืมง่ายกว่ากัน จากกันเพียง3 วัน โบราณว่า ขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณโชคดีขอบคุณมาก เตรียมผูกมาหากูแน่เลย โซ โซ
เออไม่ออก ยังไม่ออก
ถ้าเกิดมึงยืนอย่างนั้นออกมาไม่มีใครก็ดูหรอก ไม่มีใครก็ฟังหรอกถ้าเกิดว่าอยู่ขนาดนั้น
ก็เกือบน้ำมันหมดไปนะครับ เสร็จแล้วก็ กลับบ้าน เหลือประมาณอีก เกือบ200 โล ประมาณ2 ชั่วโมงหน่อยๆ นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ทริปหน้าจะไปไหนก็ฝาก ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนกับดาวร้ายไบเกอร์วันนี้ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแน่นอน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เจอกัน EP หน้า ขอบคุณครับ ตอนนี้ เวลา 7 นาฬิกา ยังไม่ถึงบ้านเลย แต่ นี่ครับ ยางรั่ว คือรั่วไม่พอ รั่วแบบ รั่ว เนี่ย จะถึงบ้านกี่โมงเนี่ย จะหลับไม่รู้จะหลับยังไงแล้วเนี่ย มันจะบ้าตาย นึกว่าจะจบคลิปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ